อืมหมากยังขายในได้นี่
ร้อยหนึ่ง
กินบ่น่ะ มันเป็นในใดรสชาติ
แซ่บหวานกรอบ
ฮะ
หวานกรอบ
เอาลองอันหนึ่งนี่พี่น้องขัวมัน อ่อนซื้อไปลองกระปุกหนึ่งร้อยหนึ่ง
ได้รองเท้า คิงคุละกึคุละคู่
สวัสดีจ้า
เยี่ยมเบิ่ง
ฮะแซ่บบ่แม่ยังนี่
เหลืองเนี่ยหวาน
ร้อยหนึ่งนะแม่คอยซื้อ
เขาเอิ้นหนังยัง
วางยังอ่ะ
ที่มึงอ่ะอ่ะมันเป็นพวงเหลืองๆเลย
มา โอ้ที่เป็นฟองเหลืองๆที่ว่าราคาแพงๆอ่ะราคาเป็น
เออ
เจ็ดแปดพันสองสามหมื่นบาทนะ
เออ
อืมอันนี้บ่ อืม
อืม จะกันเป็นอะไร
ก็หวานมันก็แซ่บอยู่
เอาขึ้นได้ไหม
กรอบๆจะออกมันๆเนาะ
อ่ะโทรศัพท์
คือน้ำมัน
หวานๆ
บอกคือถ่ายดีไหมลูก
หึ
แม่มันคือยาน้ำมันปลา
เออมาถ่ายไปจบคลิปไปกินองุ่น